ของมาถึงแล้วนะคะ เพิ่งมาถึงเมื่อเช้านี้เลย คุณป้ากำลังจดบันทึกค่ะ ส่งของให้ เอฟ ซี คุณแม่ เยอะมากเลย แต่ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอกค่ะ ทยอยส่งไปให้กัน เล็กๆน้อยๆ น้ำใจจากคุณแม่ค่ะ จะมีพวกเห็ดด้วยนะคะ มีพวกเห็ด แล้วก็พวกชา ชาดอกไม้ ชาต้นไม้เนี่ยค่ะ ป้าก็กำลังจด เตรียมส่งของให้ เอฟ ซี แม่ค่ะ ของเพิ่งถึงเมื่อเช้านี้เลย ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากคุณแม่นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคุณแม่นะคะ ขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวต้องไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ